เพื่อนๆชาว YouTube นะครับวันนี้ก็ผมจะมา สอนวิธีการต่อท่อดูดนะครับกับพวกท่อดูดท่ออ่อนหรือว่าท่อ พี วี ซี อะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆท่านไหนที่กำลังมีปัญหานะครับในการ สวมท่อดูดเสร็จน้ำไม่ขึ้นนะครับดูดทำไมน้ำไม่ขึ้นเร่งเครื่องกันเร่งกันหมดแล้วยังไม่ขึ้นนะครับแล้วแล้วแล้วบางบางท่านก็โทรมาถามทีนี้ผมจะแนะนำรอบเดียวจบนะครับอ่า อ่าที่บางคนบอกว่าผมกรอกน้ำแล้วเต็มท่อดูดแล้วนะครับเต็มท่อดูดอ่าหัวกะโหลกก็ไม่ได้รั่วนะครับหัวกะโหลกที่อยู่ในน้ำก็ไม่ได้รั่วน้ำก็ไม่หดหายไปในท่อนะครับน้ำก็อยู่เต็มนะครับทีนี้วันนี้นะครับผมก็จะมาอ่าแนะนำวิธีการต่อสายดูดที่ถูกต้องนะครับที่ถูกวิธีนะครับอันดับแรกหนึ่งนะครับใส่หัวกะโหลกนะครับหัวกะโหลกสมมุติอ่าสมมุติเราใส่หัวกะโหลกที่ที่ปลายสายเสร็จแล้วนะครับแล้วก็หัวกะโหลกจมน้ำอยู่นะครับตอนนี้หัวกะโหลกจมน้ำอันนี้ผมจะยกตัวอย่างอ่าท่ออ่อนนะครับท่ออ่อนนะครับหัวกะโหลกจมน้ำนะครับขั้นตอนต่อมานะครับให้เพื่อนๆนะครับทุกทุกท่านเลยที่รับชมอยู่นะครับกรอกน้ำให้เต็มท่อนะครับกรอกน้ำให้เต็มท่อนะครับกรอกให้เต็มนะครับกรอกให้เต็มเสร็จปั๊บอ่าเอาไอ้ท่อดูดมาสวมเข้าไปนะครับ สวมเข้าไปให้สุดนะครับมันจะมีระยะอยู่นะครับระยะห่างนะครับ ระยะระยะแบบนี้ครับระยะโค้งนะครับถ้าโค้งแบบนี้มันจะรั่วอากาศนะครับอ่าใส่ให้แน่นนะครับแล้วก็ใช้คลิปนะครับคลิปรัดอ่าแบบดีๆหน่อยนะครับแบบหนาๆนะครับใช้คลิปรัดรัดท่อนะครับรัดท่อดูดในนี้หนาๆหน่อยรัดให้แน่นนะครับรัดให้แน่นทีนี้เราดูเวลาเราหย่อนท่อนะครับมันจะมันจะโค้งอย่างนี้เปล่านะครับท่อดูดมันจะอยู่อย่างนี้ครับ ถ้าอยู่อย่างนี้นะครับ ให้ใช้สายยางนะครับสายยางอ่าที่อยู่ด้านในรถของมอเตอร์ไซค์นะครับอ่าเขาเรียกยางยางในนะครับยางในนะครับอ่าพันพันอีกครั้งนะครับพันอีกครั้งให้แน่นนะครับ ให้แน่นนะครับแต่จริงๆด้านหน้าด้านนี้ด้านหน้านะครับก็จะใช้ไม้ค้ำไว้นะครับให้มันอยู่ตรงแบบนี้ครับ ไม่ไม่ไม่ให้ห้อยแบบนี้นะครับ ถ้าห้อยต้องให้แน่นตรงนี้ให้แน่นนะครับแต่ถ้าไม่ห้อยอ่าตรงก็ยิ่งดีนะครับแต่ถ้าดีก็พันสายยางลงไปก่อนนะครับพันสายยางเสร็จปั๊บนะครับ แน่นแล้วถ้าดูว่าแน่นแล้วนะครับกรอกน้ำในในในโขงปั๊มให้เต็มครับ กรอกน้ำในโขงปั๊มให้เต็มนะครับพอเต็มเสร็จปั๊บอ่าสังเกตสักแป๊บหนึ่งนะครับว่าว่าน้ำอ่าในโขงนะครับมีหายไปบ้างไหมนะครับหรือว่าเป็นเม็ดอากาศฟองอากาศกลมๆอยู่อย่างนี้นะครับอย่าเพิ่งสตาร์ทเครื่องนะครับไม่ต้องรีบนะครับการต่ออ่าไม่ต้องรีบนะครับถ้ามีเม็ดอากาศกลมๆอยู่กรอกเข้าไปใหม่นะครับเปิดตัวระบายด้านบนครับหรือจะเปิดระบายด้านล่างนิดนึงนะครับเพื่อให้อากาศภายนอกเข้าไปเติมเต็มนะครับแล้วก็อ่าพอเสร็จหมดแล้วนะครับ ดูน้ำไม่ ไม่ไหลออกไม่มีเม็ดอากาศนะครับก็น้ำก็เต็มโขงปั๊มนะครับก็ลองลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับสตาร์ทเครื่องผมรับรองว่าทีเดียวขึ้นนะครับทีเดียวขึ้นนะครับอ่าไม่มีปัญหาในเรื่องการต่อนะครับส่วนมากนะครับอ่าที่น้ำไม่ขึ้นน้ำไม่ไม่แรงนะครับมันอยู่ที่ข้อต่อระหว่างตรงนี้นะครับระหว่างสายยางกับตัวอ่าแป๊บคอน้ำตัวนี้นะครับมันจะอยู่ระหว่างนี้แค่นั้นนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับแล้วก็การต่อต้องต่อเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับใจเย็นๆนะครับทำไมเวลาลูกค้าไปต่อนะครับ ต่อกันครึ่งวันแล้วน้ำยังไม่ขึ้นนะครับเร่งเครื่องกันหมดแล้วก็ไม่ขึ้นนะครับแต่พอผมไปทำให้นะครับครึ่งชั่วโมงขึ้นนะครับเพราะผมรู้หลักการอยู่นะครับเนี่ยครับอ่าระยะเนี้ยใส่เข้าไปจมส่วนมากท่อดูดมันจะมันจะหลวมๆนะครับมันจะไม่แน่นนะครับแล้วแต่แป๊บลิตรนะครับแป๊บลิตรอ่าโอเคนะครับการต่อแบบสายดูดนะครับทีเดียวขึ้นจบนะครับถ้าเป็น พี วี ซี นะครับเป็น พี วี ซี ส่วนมากก็ลูกค้าจะแกะอ่าไม่ไม่ได้ไม่ได้ต่อกาวนะครับลูกค้าไม่ได้ต่อกาว พอไม่ได้ต่อกาวเม็ดอากาศมันจะรั่วนะครับรั่วตอนที่ว่าท่อมัน อ่าเอียงขนาดนี้สมมติว่าท่อเอียงหรือว่าตั้งจากนะครับใส่ข้องอระหว่าง อ่าแหล่งน้ำกับตัวหัวกะโหลกนะถ้าใส่ข้ออมันจะเอียงนะมันจะอ่าตรงนี้มันจะเป็นเม็ดอากาศแน่นอนครับท่อ พี วี ซี เพราะช่วงที่น้ำเข้าไปมันจะหนักนะครับก็แนะนำให้ต่อกาวนะครับต่อให้แน่น รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ กรอกน้ำไม่เต็มสายแล้วก็เอามายัดเข้าไปแล้วก็ติดกิ๊บแล้วก็อัดกับสายยางอีกหนึ่งครั้งนะครับแค่นั้นก็จบนะครับสำหรับอ่าเพื่อนๆท่านไหนที่ไม่เข้าใจนะครับโทรมาสอบถามได้นะครับยินดีให้ข้อมูลให้คำปรึกษานะครับแต่ผมย้ำก่อนนะมันอยู่ที่ตรงนี้นะครับไม่ได้เกี่ยวกับอ่าไม่ได้เกี่ยวกับโขงปั๊มนะครับไม่ได้เกี่ยวกับหัวกะโหลกนะครับแต่ถ้าเป็นพวกปั๊มสามใบพัดตรงนี้ครับ ถ้าเป็นปั๊มสามใบพัดต้องไล่อากาศนะครับ สมมุตินะครับตัวนี้ ตัวนี้มันจะมีตัวนะครับไล่อากาศอยู่นะครับต้องไล่อากาศตัวนี้ครับเหมือนเหมือนเดิมครับน้ำเต็มสายแล้วก็เต็มโขงปั๊มนะครับพอเต็มโขงปั๊มเสร็จต้องไล่อากาศนะครับเซตตัวเครื่องนะครับอ่าเดินเครื่องรอบเบานะครับไม่ต้องไม่ต้องเร่งนะครับเดินเครื่องรอบเบาเรื่อยๆให้น้ำมันพุ่งขึ้นมานะครับพอน้ำพุ่งขึ้นมารอสักแป๊บนะครับไม่อย่าพึ่งอ่าอ่าจริงๆต้องปิดวาล์วตัวนี้ครึ่งหนึ่งนะครับปิดวาล์วต้องทำเป็นวาล์วปิดวาล์วครึ่งหนึ่งเสร็จปั๊บไล่อากาศตัวนี้นะครับไล่จนน้ำแบบไม่มีเม็ดอากาศเราจะสังเกตรู้ว่าเครื่องมันจะดังแน่นขึ้นนะครับถ้าว่าไม่มีเม็ดอากาศนะครับเพราะเครื่องทำมาหนักแน่นอนนะครับเพราะพอเวลาอ่าใบพัดมันหมุนนะครับนะครับง่ายๆนะครับไล่อากาศเสร็จปั๊บพอน้ำขึ้นเต็มก็ปิดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เปิดวาล์วเต็มที่นะครับเดินเครื่องเต็มกำลังแค่นั้นก็จบนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ